โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับ ที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันครับผม วันนี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์นะครับ สาขาที่หนึ่งถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับผม พี่ๆสามารถเข้ามารับชมรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามผมได้เลยครับผม และวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ตัวขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับผม พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสบายๆกันได้ยาวๆเลยครับผม มาครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้าตัว สองจุดสี่ วี โฉมยอดนิยมของคนไทยนะครับผม เพราะว่าอเนกประสงค์มาก สามารถลุยได้ หรือว่าขับในเมืองก็สะดวกสบายนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ bi-beam แอล อี ดี ครับผม เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี ส่องสว่างแน่นอนครับโคมไฟใสๆ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วน แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ที่ครอบมาด้วยตัวโครเมียม สว่างชัดเจนแน่นอนครับ กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมนะครับ สามชั้น เรียงตัวสวยๆ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ครับ ไม่มีสนิมเกาะแน่นอน นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวโตโยต้า สองจุดสี่ วี นะ เป็นโฉมยอดนิยมนะครับคันนี้ และได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยปีใหม่ๆ ก็ได้มาเป็นสีดำเงานะครับ สวยๆแบบนี้สีบางๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยตำหนิแน่นอน ทางเรารับประกันนะครับ ในส่วนของตัวยางนะครับ ได้มาเป็นยางดันลอปนะครับ ปีใหม่ๆมาพร้อมกับแม็กอัลลอยสี two-tone นะครับแม็กหกรูเป็นยางดันลอปทั้งสี่ล้อนะครับ ปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆ ยางเหลือเยอะๆนะครับ ผมใช้งานกันได้อีกยาวๆ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วนะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบเก้า ผิวพรรณก็คือสวยงามมากครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสวยๆแบบนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะ มือเปิดประตูนะครับ มือจับเป็นสีโครเมียมครับ ช่วยเพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง โอเคครับ โดยรวมก็สภาพจะประมาณนี้นะ ด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์ แล้วก็ติดไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้ว ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย เรียงตัวมาสวยๆครับผมโคมไฟใสๆชัดเจนมาพร้อมกับไฟทับทิมเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูในห้องโดยสารกันสักหน่อยดีกว่าครับ นี่ครับภายในห้องโดยสารนะครับ คุมโทนมาด้วยสีดำตัดมากับสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นหนังสวยๆแบบนี้ ฟังก์ชันก็จะเยอะๆครบๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม แถวที่สามนะครับ สามารถพับเบาะลงมาได้ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้ขนสัมภาระนะครับ ก็สามารถทำเป็นที่นั่งแถวที่สามได้ นั่งสบายด้วยครับ ไม่อึดอัดไม่ลำบาก ไม่เบียดกันแน่นอน ฟังก์ชันจะเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner อเนกประสงค์มากๆ ไม่ว่าใช้เดินทางไกลหรือว่าท่องเที่ยวครอบครัวก็สะดวกสบายครับ นี่ครับมือจะมีตัวปุ่มเปิดประตูนะ สามารถล็อกได้หรือว่าปลดล็อกก็ได้ครับผม แผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่ออโต้เลย นี่ครับแอร์แรงมาก ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ในห้องโดยสาร ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลเข้ม ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยขาดแน่นอนครับ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะสำหรับ Fortuner คันนี้ และก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม สามารถปรับได้หลายระดับ ตามสรีระของร่างกายได้เลย เหมือนที่ผมชอบพูดนะครับ เคยบอกไว้ว่า ไปท่องเที่ยวเนี่ย คนนั่งว่านั่งสบายแล้ว แต่ว่าคนขับสบายยิ่งกว่า แถมยังขับสนุกด้วย เพราะอะไร เพราะว่านี่ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุม control เสียงหรือว่าจะเปิดเพลงปิดเพลงรับสายโทรศัพท์ได้เลยจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ยังมี Paddle Shift นะครับผมขับใส่เกียร์สนุกสนุกเพลินๆได้เลยครับหน้าปัดเดินไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ระบบไฟฟ้าติดครบทุกดวงไม่มีปัญหาแน่นอนครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับผม ก็กำลังพอดีพอดีนะ คอนโซลนะครับ สะอาดสะอ้าน ไม่มีตำหนิใดๆเลย นี่ครับรถใหม่มาก ไม่เชื่อให้ดูที่ นี่ครับม่านกันแดดยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยเหมือนออกจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ก็คอนโซลตรงกลางนะ นี่ครับ มีจอที่สามารถทัชสกรีนได้ปกติเลย ทางเรามี เอส ดี card ให้นะครับ แล้วก็ มีแอร์ระบบออโต้นะครับ เย็นฉ่ำกันทุกแถวแน่นอน แล้วก็แยก แยกแถวกันนะสำหรับแอร์ด้านหลังก็ control แอร์ด้านหลังได้ ด้านหน้าก็ control ด้านหน้า ปรับกันได้ตามใจชอบเลยครับผม นี่ครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว สุดฮิตสุดฮอตยอดนิยม Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ พี่ๆถ้าพี่ๆกลัวว่าขับเคลื่อนสองล้อจะไม่พอ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่า สำหรับโตโยต้านะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ก็คือเพียงพอแล้วไม่ว่าจะลุยหรือไม่ลุย ก็ใช้ได้ ตามที่พี่ๆต้องการเลยครับผม ตัวขับสองก็น่าจะเพียงพอแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ สำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับผม คันนี้ก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะครับผม ผ่อนกันได้สบายๆเลย ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ พิเศษสำหรับช่วงนี้เท่านั้น ใครสนใจจับจองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ก่อนไปก็ขอฝากพี่ๆช่วยกัน กดไลค์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และอยากให้ผม รีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า และมาดูกันว่ารถเข้าใหม่จะเป็นคันไหน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม